นะฮะพ่อโฟโต้นะที่ไปแทงคุณไพศาลเสียชีวิตในห้องพักคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับพ่อเขาก็มางานศพและหลังจากเมื่อวานนี้รายงานท่านผู้ชมไปเนี่ยบอกว่ามีการไปกราบขอโทษคุณแม่เขาไปแล้วแล้วตอนแรกบอกจะเอาเงินไปช่วยงานเขาแต่ว่าพี่ชายผู้เสียชีวิตเขาไม่รับเขาก็คืนไปแล้วก็บอกอ่ะเดี๋ยวไปงานศพเขาก็บอกเอาไปได้นะครับไม่มีใครมาแทงคุณพ่อในงานหรอกล่าสุดช่วงเย็นไปจริงครับที่วัดทางหลวงนะครับพ่อของโฟโต้มาครับมางานศพด้วยแล้วก็บอกว่าตั้งใจอยากจะไปขอโทษขอขมาศพของคุณไพศาลผู้เสียชีวิตรวมไปถึงครอบครัวคุณไพศาลด้วย เมื่อวานเนี้ยบอกว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตปฏิเสธไม่รับเงินช่วยเหลือแต่ว่าส่วนตัวไม่ได้ติดใจนะครับก็เป็นสิทธิ์ทางครอบครัวว่าจะรับหรือไม่รับแต่ก็มีความตั้งใจเดิมอยากจะเอาเงินมาช่วยงานศพให้กับคุณแม่กับครอบครัวของคุณไพศาลเหมือนกันเหมือนเดิม แล้วบอกหลังจากผ่านพ้นงานฌาปนกิจไปแล้วพ่อของโฟโต้บอกว่าอยากจะบวชนะฮะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณไพศาลแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะบวชได้กี่วันเพราะว่าติดภารกิจในงานที่ทำที่ต้องรับผิดชอบอยู่ด้วยก็ต้องดูว่าจะบวชให้ได้กี่วันตามที่ตั้งใจนะครับก็จะบวชชดใช้แทนลูกชายที่ตอนนี้ไม่สามารถบวชให้ได้ ตั้งแต่ช่วงแรกให้ข่าวออกมากราบขอโทษคุณแม่ที่สน.มาที่งานศพ แล้วแม่เขาล่ะแม่เขาไปไหนนะครับคุณพ่อบอกขอชี้แจงหน่อยก็แล้วกันว่าจริงๆแม่ของโฟโต้เนี่ยตั้งใจจะมาพร้อมกับน้องในวันที่ถูกจับเขาใช้เรียกลูกว่ามันตั้งใจจะมากับน้องตั้งแต่วันที่ถูกจับที่ชุมพรแล้วแต่ปรากฏคุณยาย เขาเห็นข่าวหลานถูกจับเป็นลมหมดสติไปพ่อก็เลยบอกแม่บอกงั้นไม่ต้องตามน้องขึ้นมาหรอกเดี๋ยวพ่อวิ่งมาดูน้องคนเดียวก็พอเพราะยายเนี่ยอายุ90กว่าแล้วถ้าเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนเดี๋ยวครอบครัวทำอะไรกันไม่ถูกเลยฮะทีนี้
อืม
แล้วเรื่องของคุณแม่ คุณแม่มาด้วย
คุณแม่เนี่ยฝากขอโทษสื่อทุกท่านบางครั้งสื่อว่าทำไมคุณแม่ไม่มาเลยจริงๆคุณแม่จะตามมาตั้งแต่วันที่ลูกมากับตำรวจแล้วนะครับคุณยายก็เป็นลมเพราะคุณยายที่นั่งอยู่ทีวีที่โดนจับคุณยายก็เป็นลมหลานโดนจับต่อหน้าต่อตาแก่ก็จะ90แล้ว แกก็ต้องดูแม่ดูคุณยายแล้วก็บอกว่าน้องไม่ต้องมาพี่อยู่ตรงนี้คนเดียวก็ดูแลได้น้องดู คุณยายดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดยายเป็นอะไรไปเดี๋ยวก็จะเสียไปคนหนึ่ง
นักข่าวก็บอกว่าบรรยากาศนะตอนพ่อโฟโต้มาถึงวัดเนี่ยนะครับก็ไปไหว้คุณบรรจงคุณแม่ของคุณไพศาลแล้วก็บอกเดี๋ยวจะมาขอร่วมฟังสวดด้วยแล้วก็ก้มกราบไปนะครับแล้วก็ไปฟังพระสวดจนจบแล้วก็ซองเนี่ยบอกตอนแรกจะตั้งใจมาช่วยเหลืองานศพนะครับก็ตอนนั้นที่เอาซองไปที่สน.ทางพี่ชายคุณไพศาลเขาบอกเขาไม่รับนะแต่ตอนนี้ไปก็คือไปถวายพระนะครับที่มาทำพิธีสวดก็บอกว่าตั้งใจถึงแม้ทางครอบครัวคุณไพศาลจะปฏิเสธการรับเงินก็ตามนะครับคุณพ่อก็ถวายให้ทางพระไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ